สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้ง Zozer ในเกม Genshin Impact นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าที่เมืองจีนเนี่ย KFC มีการแจกปีก Genshin อันใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มีข่าวดีเกี่ยวกับปีกอันนี้นะครับมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปฟังข่าวดีนะครับเราไปดูภาพบรรยากาศที่เมืองจีนกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง จากรูปแล้วก็วิดีโอนะครับจะเห็นว่า KFC ที่เมืองจีนตอนนี้คึกคืนมากเลยนะครับขายดีมากๆเลยนะครับแอบอยากให้มีอะไรแบบนี้ในเมืองไทยบ้างนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น KFC ก็ได้นะครับจะเป็นบอนชอนแมคโดนัลล์หรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวดีกันเลยนะครับก็เมื่อวันที่ 6 มีนาที่ผ่านมานี้นะครับทางทีมงานมิโฮโยเนี่ยได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์ของ Official ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ทีมงานบอกว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับทีมงานจะมาประกาศว่าผู้เล่นที่ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับต้องทำยังไงถึงจะได้ปีก KFC อันนี้มา อันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีมากๆนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าปีกเนี่ยมันจะเป็น Exclusive ของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่คนอื่นเนี่ยไม่มีโอกาสได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าปีกนี้ทำยังไงถึงจะได้มานะครับไม่รู้ต้องเติมเงินหรือเปล่าหรือว่าต้องไปเล่นกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ